ยินดีต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่รายการ เรื่องเล่าหน้าข่าว คืนนี้ เราขอพาคุณย้อนไปยังเหตุการณ์ ที่หลายคนอาจจะยังจำได้ดี เหตุการณ์ที่สะท้อนถึงความจริงอันโหดร้าย และเรื่องราวเหนือธรรมชาติ ที่ยังคงหลอกหลอนอยู่ในความทรงจำของใครหลายคน ขอให้ทุกท่านเตรียมใจไว้ เพราะคืนนี้ เราจะพาคุณไปสัมผัสกับ ฆาตกรรม วิญญาณหลอน อย่าเพิ่งรีบปิดไฟนะครับ เพราะบางเรื่อง ก็เริ่มต้นได้ แม้ในความมืด 1. จุดเริ่มต้นของเรื่องราว เรื่องราวเริ่มต้นจากชายหนุ่มคนหนึ่ง เขาและหญิงสาวนามว่าส้ม หรือนางสาวนุจรี อายุ 23 ปี พนักงานบริษัทในเขตเขาสูง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี กำลังจะก้าวเข้าสู่ชีวิตคู่ในปลายปี 2566 ทั้งคู่คบหาดูใจกันมานาน จนทุกคนต่างคิดว่า นี่คือคู่รักในฝัน แต่แล้วในวันที่ 8 เมษายน 2566 ส้มกลับหายตัวไปอย่างไม่มีร่องรอย แฟนหนุ่มชื่อชัยสิทธิ์ พยายามติดต่อเธอ แต่สายไม่ติด ไม่มีใครรู้ว่าส้มหายไปไหน จนกระทั่งแม่ของส้มโทรมาบอกว่าลูกสาวไม่ได้กลับบ้าน ชัยสิทธิ์ออกตามหา แต่ก็ไม่พบ จนกระทั่งวันที่ 24 เมษายน 2566 มีคนพบศพหญิงสาวในโรงแรมร้างหมู่ 17 ตำบลเขาสูง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี 2. การพบศพและสภาพศพ เจ้าหน้าที่พบศพหญิงสาวนอนหงายบนเตียงในโรงแรมร้าง เสื้อสีเขียว กางเกงยีนส์ ศพเริ่มเน่าเปื่อย คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า2 สัปดาห์ ทรัพย์สินของผู้ตายยังครบ ทั้งมอเตอร์ไซค์กระเป๋าสะพาย ปริศนาการหายตัวไปของส้ม จึงถูกไขสู่ความจริงอันกระจ่างชัด แต่ความจริงที่พบ อาจจะไม่ใช่จุดจบของเรื่องราวก็ได้ 3. ปมความรักและการฆาตกรรม ชัยสิทธิ์ แฟนหนุ่มของผู้ตาย กลับเป็นผู้ลงมือฆ่าส้ม ด้วยแรงจูงใจจากความหึงหวง เพราะส้มมีคนคุยด้วยหลายคน ในวันเกิดเหตุ ชัยสิทธิ์ลวงส้มออกมาพบ โดยอ้างว่าจะให้สร้อยคอทองคำ แต่แล้ว เขากลับใช้มือของตัวเอง ยุติชีวิตของหญิงสาวที่เคยรัก ศพถูกวางไว้บนเตียงในโรงแรมร้าง หลังจากนั้นชัยสิทธิ์พยายามติดต่อแม่ของส้ม เพื่อแจ้งจุดพบศพ โดยอ้างว่าพบโทรศัพท์ในที่เกิดเหตุ แต่ความจริงอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของคนเป็นเท่านั้น 4. ความเชื่อเรื่องวิญญาณ และเหตุการณ์เหนือธรรมชาติ หลังเกิดเหตุ ผู้คนในพื้นที่และแขกที่พักในโรงแรมร้าง ต่างพบเจอเหตุการณ์ประหลาด บางคนได้ยินเสียงผู้หญิงร้องขอความช่วยเหลือ บางคนเห็นเงาผู้หญิงเดินวนเวียนอยู่ในโรงแรม ชาวบ้านเชื่อกันว่า วิญญาณของผู้ตายยังคงวนเวียนอยู่ในที่เกิดเหตุ เพราะตายโหงและยังไม่ได้ไปผุดไปเกิด แต่แล้วบางครั้ง ความสงบอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายที่ทุกคนจะได้พบเจอ 5. ประสบการณ์จากชาวบ้านและแขกที่พบเหตุการณ์ หลายคนเล่าว่า ได้กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรง บางครั้งได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากศพ บางคนฝันเห็นผู้หญิงมาเรียก บางคนที่ขับรถผ่านโรงแรมร้างในเวลากลางคืน มักจะเห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่ริมถนน หรือได้ยินเสียงร้องว่า ช่วยด้วย ช่วยฉันที เสียงนั้น อาจจะไม่ใช่แค่เสียงลมก็ได้ แต่แล้วบางครั้ง ความสงบอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายที่ทุกคนจะได้พบเจอ 5. ประสบการณ์จากชาวบ้านและแขกที่พบเหตุการณ์ หลายคนเล่าว่า ได้กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรง บางครั้งได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากศพ บางคนฝันเห็นผู้หญิงมาเรียก บางคนที่ขับรถผ่านโรงแรมร้างในเวลากลางคืน มักจะเห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่ริมถนน หรือได้ยินเสียงร้องว่า ช่วยด้วย ช่วยฉันที เสียงนั้น อาจจะไม่ใช่แค่เสียงลมก็ได้ แต่แล้วบางครั้ง ความสงบ อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายที่ทุกคนจะได้พบเจอ 5. ประสบการณ์จากชาวบ้าน และแขกที่พบเหตุการณ์ หลายคนเล่าว่า ได้กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรง บางครั้งได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากศพ บางคนฝันเห็นผู้หญิงมาเรียก บางคนที่ขับรถผ่านโรงแรมร้างในเวลากลางคืน มักจะเห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่ริมถนน หรือได้ยินเสียงร้องว่า ช่วยด้วย ช่วยฉันที เสียงนั้น อาจจะไม่ใช่แค่เสียงลมก็ได้ แต่แล้วบางครั้ง ความสงบ อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายที่ทุกคนจะได้พบเจอ 5. ประสบการณ์จากชาวบ้าน และแขกที่พบเหตุการณ์ หลายคนเล่าว่า ได้กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรง บางครั้งได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากศพ บางคนฝันเห็นผู้หญิงมาเรียก บางคนที่ขับรถผ่านโรงแรมร้างในเวลากลางคืน มักจะเห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่ริมถนน หรือได้ยินเสียงร้องว่า ช่วยด้วย ช่วยฉันที เสียงนั้น อาจจะไม่ใช่แค่เสียงลมก็ได้ แต่แล้วบางครั้ง ความสงบ อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายที่ทุกคนจะได้พบเจอ 5. ประสบการณ์จากชาวบ้าน และแขกที่พบเหตุการณ์ หลายคนเล่าว่า ได้กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรง บางครั้งได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากศพ บางคนฝันเห็นผู้หญิงมาเรียก บางคนที่ขับรถผ่านโรงแรมร้างในเวลากลางคืน มักจะเห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่ริมถนน หรือได้ยินเสียงร้องว่า ช่วยด้วย ช่วยฉันที เสียงนั้น อาจจะไม่ใช่แค่เสียงลมก็ได้ แต่แล้วบางครั้ง ความสงบอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายที่ทุกคนจะได้พบเจอ 5. ประสบการณ์จากชาวบ้านและแขกที่พบเหตุการณ์ หลายคนเล่าว่า ได้กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรง บางครั้งได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากศพ บางคนฝันเห็นผู้หญิงมาเรียก บางคนที่ขับรถผ่านโรงแรมร้างในเวลากลางคืน มักจะเห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่ริมถนน หรือได้ยินเสียงร้องว่า ช่วยด้วย ช่วยฉันที เสียงนั้น อาจจะไม่ใช่แค่เสียงลมก็ได้ แต่แล้วบางครั้ง ความสงบอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายที่ทุกคนจะได้พบเจอ 5. ประสบการณ์จากชาวบ้านและแขกที่พบเหตุการณ์ หลายคนเล่าว่า ได้กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรง บางครั้งได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือจากศพ บางคนฝันเห็นผู้หญิงมาเรียก บางคนที่ขับรถ
โรงแรมร้างในเวลากลางคืน มักเห็นเงาผู้หญิงยืนอยู่ริมถนน หรือได้ยินเสียงร้องว่า ช่วยด้วย ช่วยฉันที เสียงนั้นอาจจะไม่ใช่แค่เสียงลม 6. ความเชื่อและพิธีกรรม ชาวบ้านเชื่อว่าการตายโหง วิญญาณจะไม่สงบ ต้องทำพิธีทางศาสนาให้ถึงจะไปผุดให้เกิดได้ จึงมีการทำบุญอุทิศส่วนกุศล และเชิญพระมาทำพิธีให้กับวิญญาณของส้ม แต่บางครั้ง ความสงบอาจจะไม่ใช่เรื่องง่าย 7. คดีคลี่คลายและบทสรุป หลังจากพบศพและพิสูจน์หลักฐานชายสนิทถูกจับกุม และรับสารภาพถึงแรงจูงใจในการก่อเหตุ คดีนี้สร้างความสะเทือนใจให้กับครอบครัวของผู้ตายและชาวบ้านในพื้นที่อย่างมาก เรื่องราวของส้มกลายเป็นอุทาหรณ์เกี่ยวกับความรัก ความหึงหวง และการตายโหงที่นำมาซึ่งความเชื่อเรื่องวิญญาณหลอนในพื้นที่นั้น ข้อคิดธรรม ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ล้วนมีที่มาและที่ไป บางครั้งความรักอาจจะกลายเป็นความทุกข์ หากขาดสติและความเข้าใจ และบางครั้ง การตายอาจไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวใหม่สำหรับผู้ที่ยังคงวนเวียนอยู่ในโลกนี้ ขอให้เราทุกคนเรียนรู้ที่จะให้อภัย ปล่อยวาง และทำความดี เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณที่ยังคงหลงเหลืออยู่ เพราะการให้อภัยและการทำบุญคือแสงสว่างในความมืดของชีวิต ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเรื่องราวฆาตกรรม วิญญาณหลอนในคืนนี้ หากคุณชอบเนื้อหาแนวสยองขวัญ และเรื่องเหนือธรรมชาติแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพราะในทุกคืนอาจมีเรื่องราวใหม่รอคุณอยู่ ขอบคุณครับ